อ่ะเรามาที่ข่าวเศรษฐกิจกันต่อนะครับคุณผู้ชมเพื่อจะเป็นการผลักดันสินค้าที่มีศักยภาพแล้วก็มีคุณภาพ Local BCG Plus นะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้า BCG สินค้าอัตลักษณ์ สินค้านวัตกรรมต่างๆ ทางกระทรวงพาณิชย์เขาก็เลยจัดงานที่ชื่อว่า Northern Thailand Local BCG Plus Fair 2023 ขึ้นมาโปรโมทสินค้าเหล่านี้ครับ โดยทางด้านคุณกีรติรัชโน ปลัดกระทรวงพาณิชย์บอกว่าทางกระทรวงได้วางแผนที่จะจัดงานแสดงสินค้า เพื่อจะผลักดันสินค้า Local BCG Plus ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ จะไปจัดในภูมิภาค 4 ครั้ง แล้วก็จัดในส่วนกลาง 1 ครั้งครับ เหล่านี้เป็นกิจกรรมภายใต้โครงการสร้างทีมเซลส์แมนจังหวัด แล้วก็ส่งเสริมสินค้าอัตลักษณ์ท้องถิ่นไทยโกอินเตอร์ เพื่อจะประชาสัมพันธ์สร้างการตระหนักรู้ของผู้ประกอบการและประชาชน ในการเข้าถึงโอกาสทางการตลาด รวมถึงแนวโน้มของโลกที่ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็จะได้ช่วยเรื่องของการก้าวผ่านรูปแบบการค้าแบบเดิมไปสู่เรื่องของดิจิทัลนะครับ การทำธุรกิจที่จะต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นด้วย ท่านปลัดบอกว่าจะใช้สินค้า Local BCG Plus เนี่ยมาสนับสนุนสินค้าท้องถิ่นตาม BCG Model เพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขัน สอดคล้องไปกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ที่มุ่งเน้นการแก้ปัญหาความเป็นอยู่ ความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างโอกาสและรายได้ให้กับประชาชน ในงานจะมีอะไรบ้างนะ ก็จะมีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า 50 คูหา มีกิจกรรมเจรจาธุรกิจทั้งแบบออฟไลน์คือมาเจอหน้ากันจริง ๆ แล้วก็คุยแบบออนไลน์ ระหว่างฝั่งผู้ประกอบการ แล้วก็ ระหว่างผู้ประกอบการด้วยกันเนี่ยนะฮะเพื่อจะเพิ่มโอกาสทางการตลาดของสินค้า ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเกิดมูลค่าทางการค้าไม่ต่ำกว่า 100 ล้านบาทเลยนะครับ งาน Northern Thailand Local BCG Plus Fair 2023 จะจัดขึ้นวันที่ 28 เมษายนนะก็คือวันนี้นะครับไปจนถึง 1 พฤษภาคม ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตจังหวัดเชียงใหม่ และเดี๋ยวครั้งต่อไปจะลงใต้ฮะไปที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่จังหวัดสงขลา 10-14 พฤษภาคม ไปจนครบ 5 ครั้งครับ